ผมเชื่อเลยว่า CLS คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้THIRDDAY auto parts ครับเราอยู่กับ Mercedes-Benz CLS รุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นของทางร้านครับ ต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าของเราเนี่ยเป็นลูกค้า VIP อยู่แล้ว เดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่า CLS คันนี้ทำอะไรกับเรา THIRDDAY auto parts ไปบ้างครับ อย่างแรกเลยที่เห็นนะครับ ตอนนี้เขาเป็นสีเขียว Green Mamba แล้ว คันนี้ถูก wrap เปลี่ยนสีจากสีขาว 149 Polar White เปลี่ยนเป็นสีเขียว Green Mamba ครับ พร้อมกับชุดแต่งตัวนี้ครับ กระจังหน้านะครับเป็นสีดำ black gloss พร้อมกับลิ้นหน้าด้านล่างนะครับเป็นคาร์บอนและไฮไลท์1อันเลยนะครับ นั่นคือตัวล้อ Custom Forged ขอบ 20 ฮะพร้อมกับด้านในเนี่ยเป็นคาลิเปอร์เบรกแท้ AMG 6 pot นะครับพร้อมกับจานหน้าขนาด 390 ครับผมไล่กันต่อที่ด้านข้างตัวนี้เป็นครอบกระจก pure carbon แท้ครับแล้วก็ side skirt ปรับทรงรถให้ดูสปอร์ตดูเท่ขึ้นครับ ด้านหลังครับแน่นอนว่าต้องมีตัว rear spoiler นะครับ สปอยเลอร์ตัวนี้เป็นทรง Brabus นะครับ ชิ้นงานเป็นคาร์บอนแท้ครับ ด้านล่างนะครับ สวยไม่แพ้กันนั่นคือตัว diffuser ทรงสปอร์ตครับ พร้อมกับปลายท่อ AMG สวยๆ แบบนี้เลยครับ ใครนะครับที่ใช้ Mercedes-Benz CLS อยู่แล้วและอยากมาแต่งให้หล่อแบบคันนี้นะครับ ก็ติดต่อหาเราได้เลยครับ ปรึกษาแนวทางการแต่งรวมถึงชุดแต่งรูปแบบต่างๆนะครับที่เราครับ THIRDDAY auto parts ยินดีให้บริการครับผม